พ่อหนุ่มว่ายังไงเอ่ย น้องมายูชิมลางการแสดงจับตาอนาคตนางเอกรุ่นต่อไป เผลอแป๊บๆโตเป็นสาววัยแปดขวบแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องมายูภูรดา กำเนิดพลอย ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของหนุ่ม กรรชัยและเมย์ ปทิดา ที่นับวันเนี่ยยิ่งโตยิ่งสวยแถมฉายแววด้านงานศิลป์สุดๆเลยล่ะค่ะ และล่าสุดแม่เมย์นั้นก็ได้พาลูกสาวไปกองละครกรงดอกสร้อยพร้อมระบุข้อความว่า มีเด็กมาทำงานที่กองกรงดอกสร้อย มาแต่เช้าจนเลิกห้าทุ่ม อึดสุดๆ มายู กรงดอกสร้อยช่องสาม แต่ที่ทำเอาแม่เมย์นั้นเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า เพราะงานนี้น้องมายูนั้นขอเล่นละครด้วยเป็นครั้งแรก ดูจะฉายแววด้านการแสดงตามรอยคุณพ่อคุณแม่ไปติดๆเลยล่ะค่ะ ส่วนค่าตัวนั้นก็อยากได้ ขอแค่แม่เมย์พาไปฮอกไกโดนั่นเอง เอาเป็นว่าผลงานการแสดงของน้องมายูจะเป็นอย่างไรนั้นก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ